เหมือนที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าเวลาสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเนี่ยมันเกิดการเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับเวลาที่สินทรัพย์หนึ่งเนี่ยมันขึ้นอีกสินทรัพย์หนึ่งมันก็ต้องลง ซึ่งมันจะแปรผกผันกันมันถึงจะเปรียบเทียบกันได้ เหมือนที่ผมบอกว่าเวลาที่เราจะเทรดหรือว่าเราจะลงทุนหรือว่ามองภาพเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเราไม่มองตัว DXY ได้ไหมมันก็ได้ อย่างที่บอกว่าถ้าเรามองตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์ไปด้วยเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรที่มันมากขึ้นนะครับราคาทองเนี่ยมันเทลงมาเนี่ยแล้วมันก็ rebound หรือว่า reprice ขึ้นมาที่ fair value gap แล้วก็เทลงมาขึ้นไปอีกก็เจอ supply ก็เทลงมาอีกเห็นไหมเนี่ยเราเห็นถึงแรงขายของราคา วันศุกร์ที่ผ่านมาเขาก็สามารถกลับลงมาปิดได้นะกลับลงมาปิดต่ำกว่าวันพฤหัสเนาะก็มันเป็นการ confirm ว่าราคามันมีโอกาสที่จะลงต่อนั่นเองนะครับคือที่ผ่านมามันเกิด gap ใช่ไหมราคามันก็พุ่งขึ้นไปแล้วมันทิ้ง gap ว่างๆไว้ แล้วมันเกิดการเทของราคาที่มันลงมาแบบรุนแรงแบบเนี้ยอย่างปึ้งลงมานะครับเทลงมาแล้วไอ้ fair value gap ตรงเนี้ยมันยังว่างอยู่ ซึ่งจากที่ผมดูมามันเป็น fair value gap ที่มันสวยมากๆนะครับทุกคนจะเห็นว่าราคามันขึ้นมาที่ fair value gap ตรงเนี้ยแล้วมันก็เทลงไปอีกรอบหนึ่งเลย ทุกคนจำภาพเมื่อกี้ได้ไหมเหมือนที่ผมบอกก็คือไอ้ตัว fair value gap เนี่ยถ้ามันเกิด fair value gap อย่างเงี้ยแล้วมันยังไม่ราคายังไม่ลงมาเก็บเนี่ยแล้วมันเกิดการเทลงมาอีกรอบหนึ่ง fair value gap ตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็จะเป็นไปได้ไหมที่ตัวผมเองเนี่ยจะรอ buy ขึ้นไป sell กลับลงมา คือเวลาที่ราคาลงมาเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผมเองนะครับ เข้าทางเมล เข้าทางตัว Trading View เข้าทางข้อความอะไรต่างๆ คือเข้าทุกช่องทางอ่ะ คือผมตั้งไว้อย่างนั้นเลย เราจะเรียกว่า buy to sell นะครับ คือเราจะ buy ขึ้นมาแล้วเราก็จะ sell ลงไปนั่นเอง